สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว วันนี้สิ่งหนึ่งที่นายช่างไร้เหลือจะมาพูดคุยกับท่าน ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งงานระบบครับ สิ่งหนึ่งสำหรับการติดตั้งงานระบบของเราก็คือ Hanger Support แน่นอนครับ ตัว Hanger Support ที่พวกเราใช้กันอยู่โดยปกติทั่วๆไป ก็จะใช้เหล็กรูปประพันธ์ มาทำการตัดเจาะเชื่อม แล้วก็เอาไปยึดกับตัวอาคาร เหล็กรูปประพันธ์ต่างๆเหล่านั้นมีความหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กฉาก ไม่ว่าจะเป็นเหล็กตัวยู ไม่ว่าจะเป็นเหล็กกล่อง หลากหลาย สรุปคือเรียกว่ามั่วดีกว่าครับ เพราะว่าการทำ Hanger Support ของเราขึ้นกับช่างที่อยู่หน้างาน ขึ้นกับโฟร์แมน ขึ้นกับวิศวกรจะสั่งเหล็ก ทุกคนก็ต่างคนต่างสั่งเหล็ก ตามความคุ้นชิน หรือหน้างานมีเหล็กอะไรก็หยิบเหล็กอย่างนั้นนะครับ มาใช้งาน ซึ่งแน่นอนครับ มันไม่ได้เหมาะสมเลย และที่สำคัญทำให้เกิดการสิ้นเปลืองอย่างมหาศาล วันนี้ผมจะนำเสนอเทคนิคบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเรียกว่าแค่นี้ก็พอ สิ่งที่ทุกท่านเห็นผมจะยกตัวอย่าง อันนี้ครับ นี่คือภาพตัว support ตัวหนึ่ง ถ้าเกิดทุกท่านไปตามอาคารต่างๆ ที่จอดรถ ห้างสรรพสินค้าก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ครับ ซึ่งโดยตัว support ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็จะยึดติดอยู่กับตัวเพดานคอนกรีต แล้วก็มีตัว rod เนี่ยห้อยลงมาเพื่อยึดกับ duct แอร์บ้าง ยึดกับไวเวย์บ้าง ยึดกับสิ่งต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็เคยตั้งคำถามมาตลอดเวลาว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราใช้ทุกวันนี้เนี่ย มันเหมาะสมหรือยัง ทุกท่านสังเกตไหมครับ ใหญ่โตมโหฬาร แพงและก็สิ้นเปลือง ผมตั้งคำถามง่ายๆครับ ว่าทำไมคุณต้องใช้ขนาดนี้ แค่ขนาดนี้พอไหมครับ ทุกคนก็จะบอกว่า เฮ้ย อย่างนี้มันดีกว่า สามารถที่จะรับแรงได้มากกว่า ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ การรับแรงไม่ได้อยู่ที่เหล็กตรงนี้เลยครับ การรับแรงอยู่ที่หลอด และก็อยู่ที่พุก โดยถ่ายผ่านตัวนี้แค่นั้นเอง ซึ่งความแข็งแรงของเหล็กตัวนี้เนี่ย มันมากมายมหาศาลกว่าหลอดแล้วก็พุก โดยปกติหลอดเนี่ยจะรับแรงได้ประมาณ ผมคิดว่าน่าจะประมาณตันหนึ่ง ส่วนพุกก็จะรับแรงได้ประมาณ สี่ร้อย กิโล ส่วนตัวเหล็กตัวนี้ผมว่ารับน้ำหนักได้หลายๆตันเลยครับอาจจะ สี่ห้า ตันเลย ก็แสดงว่าจุดที่รับแรงจริงๆก็คือตัวพุกแค่นี้เองดังนั้นมันก็จะหมายความว่า support ชุดนี้ไม่ว่าเหล็กตัวนี้จะใหญ่หรือแข็งแรงขนาดไหนก็ตามแต่มันก็รับแรงได้แค่ประมาณสี่ร้อยกิโลเท่านั้นเองครับ แสดงว่าการใช้ตัวนี้ที่ใหญ่โตมโหฬารช่างไร้ประโยชน์และก็สิ้นเปลือง ใช้แค่นี้ก็พอครับเล็กๆแต่ก็แข็งแรง และที่สำคัญผมว่ามันสวยงามกว่าเยอะเลยครับ เมื่อเทียบกับแบบนี้ ลองเปลี่ยนดูนะครับจากขนาดนี้มาเลยใช้ขนาดนี้ ก็พอเพียงแล้ว นอกจากตัวนี้ยังมีอีกหลากหลายแล้วก็มากมายอาจจะผมจะยกตัวอย่างให้ทุกท่านดูอีกเรื่องหนึ่ง นี่ครับ นี่ก็คือเหล็กฉากประมาณนิ้วครึ่งนะครับ หนาน่าจะประมาณสักสี่มิลหรือห้ามิลตัดแล้วก็เจาะ เพื่อที่จะวางตัวไวเว วาง ladder หรือวางอะไรต่างๆที่เป็นตัวรับน้ำหนักของงานระบบ ผมถามคำถามท่านง่ายๆครับ ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้ล่ะ เราใช้แค่นี้พอเพียงไหมครับ ซึ่งสำหรับผมผมเคยทดลองใช้งานแล้วครับ ผมพูดตรงๆผมสามารถบอกได้เลยว่า เหลือเฟือ เหลือเฟือมากๆเลยครับซึ่งตัวนี้เนี่ยการที่จะเอาตัวน้ำหนักมาลงตรงนี้แล้วทำให้เหล็กตรงนี้เสียรูป โค้งงอ น้ำหนักมันมากมายมหาศาลจริงๆครับซึ่งสำหรับตัวงานระบบทั่วๆไปของเรา น้ำหนักที่กดทับลงตรงนี้ยังไงก็ไม่ ไม่มากขนาดนั้นอย่างแน่นอนครับ แต่ทุกท่านจะสังเกตอยู่ข้อหนึ่งว่าระหว่างท่านทำ support แบบนี้กับทำ support แบบนี้เรื่องแรก cost ค่าใช้จ่าย cost ค่าใช้จ่ายหลักของเหล็กก็คือ น้ำหนักระหว่างตัวนี้กับตัวนี้จะสังเกตได้เลยครับว่าผมว่าน้ำหนักตัวนี้เนี่ย อาจจะเป็นแค่หนึ่งในสี่ของตัวนี้ด้วยซ้ำไป ในแง่ของการตัดยังไงอันนี้ก็ตัดได้ง่ายกว่าแล้วก็เร็วกว่าเพราะตัดหน้าเดียวอันนี้ต้องตัดสองหน้านะครับ การเจาะรูอันนี้มีขอบฉากทำให้การเจาะรูลำบากอันนี้เป็นแบนๆเจาะรูได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่าย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการแบกพวกนี้ครับขึ้นไปทำงานบนอาคารสูงท่านต้องแบกขึ้นไปชั้นที่ยี่สิบชั้นที่สามสิบต้องแบกขึ้นบันไดแบกขึ้นนั่งร้านเพื่อเอาไปยึดเอาไปห้อย ท่านดูสิครับ ถ้าใช้ตัวนี้ น้ำหนักมันจะเบากว่าอย่างมากมายมหาศาล ง่ายกว่าเร็วกว่าแล้วก็ดีกว่า ทุกท่านเชื่อไหมครับ ในหนึ่งอาคารที่เป็นตึกสูง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเหล็ก ผมว่าเป็นหลักล้านบาทนะครับ ถ้าท่านสามารถ เลือกใช้ Hanger Support ที่มันเหมาะสมกับการใช้งานได้ตามการรับน้ำหนักจริง ไม่ใช่นึกอยากจะใช้นึกอยากจะเห็นอะไรจะหยิบมาใช้ก็เป็นตามนั้น ท่านสามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายเฉพาะเหล็กในงานต่อตึกผมยืนยันเลยครับ ได้หลายแสนบาทนี่คือเฉพาะค่าวัสดุ แต่ถ้าเกิดเป็นค่าแรงด้วยก็ยิ่งทำให้ประหยัดค่าแรงอย่างมหาศาลเพราะช่างจะทำงานเบาขึ้นเร็วขึ้น เพื่อที่จะเอาเวลาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไปทำสิ่ง ที่มันจำเป็น ต่องานจริงๆ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็พอ นายช่างไร้เหลือ ขอนำเสนอกับทุกๆท่าน